Merry Christmas.
สุราษฎร์ธานีค่ำนี้ครับ 25 ธันวาคม 2566 Merry Christmas and Happy New Year 2024 ตอนนี้ช่างหนึ่งอยู่ที่ สะพานนฤทธิ์ถนนคนเดินครับ ภาพบรรยากาศแสงสียามค่ำคืนค่ำนี้ครับ วันคริสต์มาสนะครับ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี อากาศเย็นสบายไอ้จริงวันนี้อากาศเย็นสบายทั้งวันเลยนะ จริง 2-3 วันแล้วแหละติดกันนะ ตอนนี้ก็คือแบบพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ก็มาออกมาถ่ายรูปเนาะเช็คอินเนาะเป็นแบบบรรยากาศสวยๆนะไอ้จริงตอนหัวค่ำนะไฟดับทีนึงเลยนะช่างทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยก็กลับมาสวยงามยามค่ำคืนอีกแล้วครับถนนคนเดินครับสุราษฎร์ธานีครับสวยทุกมุมถ่ายรูปทุกมุมสวยรู้สึกว่างานนี้จัดจนถึงปีใหม่เลยนะ เลยปีใหม่ไปอีกสามารถเพื่อนๆอยู่ที่ไหนก็สามารถมาชักภาพหรือถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินกันได้ที่สะพานนฤทธิ์ถนนคนเดินครับสวยมากๆครับแล้วก็พาไปชมหอนาฬิกาครับงดงามแสงสีนี่รับรองเลยว่าแบบ คือ เราแบบเดินเดินไปแป๊บหนึ่งมันก็จะเห็นอีกสีหนึ่งแป๊บหนึ่งเป็นอีกสีหนึ่งเนี่ยดูช่างหนึ่งพาดูสวยงามมากๆครับ ยังมีเวลานะครับแวะมาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มาถ่ายรูปเช็คอินกันได้ครับที่สะพานนฤทธิ์ถนนคนเดิน 19:29 น.ช่างหนึ่งเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับเนี่ยแต่ละมุมเห็นไหมจะมีสีไม่เหมือนกันครับสลับสีไปเรื่อยๆงดงามมากๆครับ นี่ คึกคักครับคึกคักของกินอะไรเยอะแยะมากมายนะของกระจุกกระจิกก็กินเล่นกินจริงอะไรอย่างงี้มีหมดนะแถวนี้นะไม่มีพ่อค้าแม่ขายก็พอได้ขายของกันเนาะ นี่สวยงามมากๆครับช่างหนึ่งเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก หอนาฬิกาเห็นไหมเนี่ย ดูดิแต่ละคนสวยๆใส่ชุดแบบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรซานตาคลอสกันเนาะมาเป็นแบบครอบครัวแบบน่ารักมากๆเลยครับ ภาพบรรยากาศแห่งความสุขครับใกล้จะสิ้นปีกันแล้วครับ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีสุขภาพดีคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับอวยพร ปีใหม่ฝรั่งก่อนเนาะคริสต์มาส ว้าวสวยจริง สวยมากครับ ครับยังแวะมาเที่ยวกันได้นะครับที่นี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ25 ธันวาคม 2566 Merry Christmas and Happy New Year ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย